Anticipation has a habit to set you up for disappointment in evening entertainment. But tonight there'll be some love. Tonight there'll be a ruckus, yeah, regardless of what's gone before. I want to see all of the things that we've already seen. And Larry girls and out the window of the limousine. And cause it's fancy dress. And they're all looking quite forlorn in bunny ears and devil horns and how. Anticipation has a habit to set you up for disappointment in evening entertainment. But tonight there'll be some love. Tonight there'll be a ruckus, yeah, regardless of what's gone before. I want to see all of the things that we've already seen. I want to see you take the jackpot out of the machine and put it all back in. You've got to understand that you can never be the bandit, no. And she won't be surprised, and she won't be shocked when she's pressed the star after she's pressed the lock. And there's verse and chapter sat in her inbox, and all that it says is that you've drank a lot. And you should bear that in mind tonight, bear that in mind, yeah, you should bear that in mind tonight, bear that, and you can pour your heart out, but a reasoning will block. Oh, you send her after nine o'clock.
เฮ้ยลงมาเร็วเร็ว
เรามาทำอะไรวะเนี่ย
เรามาสัมภาษณ์
ปีนหน้าต่างทำไม
ลิฟต์ก็มี
มีคีย์การ์ด อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ
Nice Style
ไม่ต้องเงียบไปแล้วโอ้ แป๊บเดียวเองโอเคสวัสดีครับพบกับรายการ
พบกับรายการ Nice Style สไตล์โดนคนรุ่นใหม่
Night Style สไตล์เดินของคนรุ่นใหม่นะครับอ่าวันนี้พวกเรามาทำอะไรดี
นี่พวกเราจะมาสัมภาษณ์วงดนตรี
อืมเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เรา โอเคจะได้ ครับผมก็เป็นวงดนตรีนะครับเป็นเพื่อนๆน้องๆของเรานะครับก็มีความสามารถเฉพาะตัวหลายอย่าง
หลายอย่าง
โอเคฮะ เออ
อืม
ไปไปหาพวกเขากัน
ไป
รอนานหลายทุ่มแล้วนะ
หลายทุ่มกี่ทุ่มแล้วไม่ใช่หลายทุ่ม
ไปไป ไม่ไหวเลยบูเฮารีบแยกย้าย
รีบเลยรีบเลยรีบเลยรีบ ห้องไหนวะห้องนั่นผมเดียว เฮ้ยรีบเลยไงเดินเดิน
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ห้องปะ
ฟังเดี๋ยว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  เสียงมาจากห้องเนี้ยฟังกัน
แน่นอนครับห้องนี้ ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นก็ได้มั้ง
เออ เอา
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้พี่มาส่งพิซซ่าครับ
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่อะ
พิซซ่ามาส่งแล้วหรือเปล่า
อ๋อ ครับผมก็ นี่คือน้องมิลลี่นะครับเป็น ที่เราจะมาสัมภาษณ์วันนี้ครับเป็นนักร้องครับเสียงดีมาก
เคยฟังแล้วเหรอ
ครับ ก็ พิซซ่าครับ เพิ่งไปส่งมาเมื่อกี้
ค่ะ เข้าไปดูห้องซ้อมเลยไหมคะ
ครับเข้าไปดูห้องซ้อมดีกว่าฮะ อ้าวสวัสดีเพื่อนสาว น้องชื่ออะไรบ้างครับ
วินครับ
วินวินนี่เป็นผู้ชายผู้หญิงครับ
ผู้ชายครับ
อ๋อผู้ชายแมนนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
น้อง
ชื่อท็อปชื่อท็อปครับ
คนนี้ อ๋อเขาเป็นมือกีตาร์นะครับ
ใช่ครับ
อ่าคนนี้นะครับ
เพชรครับเพชรครับ
เพชร
เพชร
ครับผม กองน่าจะนะครับ
มิลลี่ค่ะ
สองมิลลี่เลยครับ
สามสามสาม
ปกติเรียกกันยังไงนะฮะ
สิริค่ะ นั่นอภิอภิ
รวมกันเป็น
สิริอภิอภิสิริก็ได้
ครับผม ก็วันนี้ซ้อมเพลงอะไรกันอยู่ครับ
เรือเล็กควรออกจากฝั่งค่ะ
เรือเล็กควร เรือเล็กควรเดินไปฝั่งครับ
เป็นเพลง แต่เป็นเพลงหรือเปล่าไม่รู้ครับ
จะออกไปฟังเด็กนะ ครับผมก็ เพราะเดี๋ยวครับลองโชว์ให้พวกเราดูได้ไหมครับ
เรื่องนี้
เสียงลมคำราม ฟ้าครามจนมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร เธอเลวจริง Hey หรือเพียงแค่วัดใจใคร เหมือนคำเคยท้าทาย ให้ยอมจำนน พายุ สั่งสมอยู่ในใจ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ ต่อไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป Hey.
เอาละครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กับสมาชิกวง
Request ค่ะ
โอเคครับ วง Request
ค่ะ
ใครเป็นหัวหน้าวงครับ
ผมเองครับ
นี่ ชื่ออะไรครับ
ชื่อท็อปครับ
อ๋อพี่คนนี้นะครับ ก็เป็นมือกีตาร์ของวงนะครับ แล้วคนไหนมือกลองครับ
นี่ครับ
นี่รูปหล่อเลยถ้าถอดหมวกเป็นอะไรไหมฮะ
กินอะไรอยู่ครับ ฮะ อย่าเลยอย่าเลยคือมั้ง
ถ้าถอด เป็นอะไรฮะ
ฮะ
ขอโชว์หน่อยฮะเอ้ย
เฮ้ย
จะรังสีความหล่อออกอย่างงี้
สุด
อืมเฮ้ยใช้ได้อยู่ฮะ
แล้วไม่ทราบว่ากินอะไรอยู่ครับ โดนัทครับ
ถ้าเปิดเผยยี่ห้อ
นึกว่าไส้อั่ว โอเคฮะ แล้วน้องลูกสาวคนนี้ฮะ
อ๋อเล่นเป็น mermaid ค่ะ
โอเคครับ
โอ้โหค่ะ
อ่ะ
ผู้ชายเปล่า
มือเบส เบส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 เดี๋ยวเบสเบสเบสโอเค แล้วน้องสวยๆคนนี้ครับ
ค่ะเล่นเอ้ย <laughs> เป็นนักร้องนำค่ะ
ครับผม
มือคีย์บอร์ดค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นมือผสานด้วยไหมฮะ
คอรัสด้วยค่ะ
แล้ววงนี้รวมตัวกันนานแล้วยังครับ
ก็ประมาณปีแล้วอะค่ะ
หนึ่งปี
แล้วพี่ท็อปเนี่ยฮะเล่นกีตาร์
เล่นมาสองปีแล้วครับ
ครับ ได้ข่าวว่ามีกีตาร์สวยนะครับ
อืม
กีตาร์รุ่นอะไรครับ
เป็น Fender Stratocaster ครับ
นี่
ท็อปมันบอกว่ามันจะให้อ่ะครับ
เฮ้ย
เขาบอกเขาจะแจกพิธีกรฮะ ครับ แล้วอายุเท่าไหร่กันบ้างครับ
สิบสามค่ะ
สิบสามค่ะ
สิบสองครับ
ถามไม่เหรอ
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คนนี้บ้างค่ะ
อ่า
คนนี้นะคะ คนนั้นนะคะ
สิบสี่ครับ
อ่า สอง
ค่ะก็ประมาณว่าคือชอบดนตรีแบบแนวเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรวมตัวกันที่โรงเรียนแล้วก็มาฝึกซ้อมที่เนี่ยค่ะ
อ๋อ เคยประกวดที่ไหนมาบ้างครับ
ค่ะก็เคยประกวดค่ะแล้วก็ได้โชว์ก็หลายเวทีค่ะ ก็มีที่เดอะสแควร์ใช่ไหมแล้วก็ มีโชว์
แล้วก็มีโชว์เล่นตามงานอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเยอะโชว์อะเยอะค่ะ
อ๋อครับ ถามต่อดิ
โยนกันไป <laughs> โยนกันมา
แต่ว่าเวลาตะกรวดอะไม่ได้
ตะกรวด
ไม่ได้ไม่ได้
ว่าซะน่า
<laughs> ตะกรวด
ครับผมแล้วมีลงในสื่อทางไหนบ้างครับ
ก็มี Facebook ค่ะแล้วก็เคยมีเพลงของตัวเองด้วย
ครับ ผมอยาก
เมื่อแววตาที่เธอได้มองฉัน จะไม่รู้ว่านาฬิกา ไม่อาจหมุนทวนกาลเวลา และทำให้รู้ว่าคงไม่มีหวัง ที่ให้เธอได้ไปด้วยกัน ที่เราได้ก้าวไปพร้อมกัน เคยฝันไว้สักวัน เธอจะเป็นคนคนนั้นมีสิ่งนั้นรวมกับฉันสิ่งที่คนรักกันนั้นควรจะมีจากวันนี้ จนวันสุดท้าย
พ่อแม่ครับ
ตะวัน ฉันว่านะ
ใหญ่
เธอน่ะ
ว่า
ไม่เหมาะกับฉันหรอก เพราะว่าฉันน่ะ สวย ขาว หุ่นดี เลิกกันเถอะ
แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยให้วันเวลา ดีๆเป็นเพียงแค่ฝุ่นผง ทุกอย่างคงต้องเดินต่อไป แต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่ คงไม่ทัน ปล่อยฉันไว้คนเดียวที่ตรงนี้ ก็คงไม่เป็นอะไร ให้เธอได้ไปตามต้องการ แค่ฝันไว้สักวัน เธอจะเป็นคนคนนั้นมีสิ่งนั้นร่วมกับฉันสิ่งที่คนรักกันนั้นควรจะมีจากวันนี้ จนวันสุดท้าย แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยวันเวลาดีๆเป็นเพียงแค่ฝุ่นผง ทุกอย่างคงต้องเดินต่อไป แต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่ แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยวันเวลาดีๆเป็นเพียงแค่ฝุ่นผง ทุกอย่างต้องเดินต่อไปจากนี้ แต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่ คงไม่ทัน แต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่ คงไม่ทัน
โอ้ยรถเมล์รถเมล์อย่าเพิ่งไปรถเมล์รถเมล์ ตาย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 โอ้ รถเมล์คงไม่ทันแล้วเนี่ยรถเมล์เนี่ย โอ้ย เครียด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  มาอีกเมื่อไหร่เนี่ยรถเมล์ ไม่ทันแล้วคงไม่ทันแน่เลยเนี่ยโดนให้เมฆด่าแล้วแน่เลยเนี่ยโอ้ยเซ็ง
แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยวันเวลาดีๆเป็นเพียงแค่ฝุ่นพอง ฉันจะยังต้องเดินต่อไปจากนี้ แต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอไม่ได้เริ่มใหม่
ครับโอเคนี่คือสมาชิกของวง Request นะครับแล้วตอนนี้ฮะ วง Request มีผลงานอะไรบ้างครับ
ค่ะก็เดี๋ยวมีเล่นงานไปเรื่อยๆค่ะ
ครับผม
แล้วก็ฝากด้วยนะคะ Facebook Request ค่ะไปกดไลค์กันได้ค่ะแล้วก็
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช รีเควสต์ ป๊อปแบนด์ ครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากติดต่องานก็ติดต่อได้ค่ะทาง Facebook ได้เลยค่ะโอเค
ครับไม่ว่างานบวชงานแต่งงานอะไรได้หมดนะครับโดยเฉพาะ พี่คนนี้
พี่เพชร เอล ดี ฮะ
พี่เพชร
เดี๋ยวฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยก็ได้นะคะ
ดีเจมันไปเล่นเพลงอะไรมีหมดอะ
ศูนย์แปดศูนย์สองศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์สี่ค่ะ
ย้ำอีกทีครับ
ศูนย์แปดศูนย์สองศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์สี่ค่ะ
ครับถ้าโทรมาตอนนี้ก็มีโปรโมชั่น
ค่ะ
เออ
เมื่อโทรมาภายใน
ใช่
ยี่สิบ นาทีนี้ เราแถมทันที
ทีวีจอแบน
ไม่โกงค่ะ
แถม
ไม่เก่า
เราแถมหนึ่งทีพัดลมทีเปล่า
แถมน้องสาวนะฮะน้องสาวเรา
น้องสาวเรานะคะ
เอ อ
ไปดีมั้ง
ใช้ได้ทุกอย่างครับ
ไปดีมั้ง
ซักผ้าล้างจานเต้น
เปล่าครับแทนตุ๊กตายาง
โอ้
ครับผม
เออ
ก็วันนี้สำหรับ
มันเลยทีเดียว
แขกรับเชิญแล้วก็ขอขอบคุณไว้แค่นี้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ๊ยโดนหัว
บาย
Sorry แบะ
บายบาย
รู้ดีเธอน่ะใจร้ายแต่ก็ไม่ไหวจะยอมรับ รู้ดีเธอต้องผิดสัญญาแต่ก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตาเธอ ใจดวงเดิ มเคลิ้มลอยไป หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนเดิมซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเมื่อโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากำนั้นใจเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง รู้ดีว่าต้องพอแล้ว แต่ก็ไม่เคยทำอย่างนั้น เหมือนตัวเราไม่เคยสำคัญเจอเธอทุกทีก็ลงทางไป เพียงสบตาเธอวันเวลาย้อนคืนมา หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเมื่อโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเมื่อโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากำนั้นใจเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง เพียงสบตาเธอ ใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป เพียงสบตากันวันเวลาย้อนคืนมา หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเมื่อโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเมื่อโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากำนั้นใจเฝ้าคอยทำร้ายตัวเองหัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเมื่อโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเมื่อโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากำนั้นใจเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเมื่อโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเมื่อโดนเท่านั้น
ครับผมตอนนี้รายการ Nice Style The Idol ก็กำลังจะหมดเวลาลงแล้ว
หมดเวลาแล้ว
วันนี้เราต้องขอบคุณวง The Request นะครับ ก็ฝากวง Request นะครับ เป็นวงน้องๆของพวกเราเอง ให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับ ก็เขาเล่นเก่งกันแบบ และ MV สนุกๆของพวกเรานะครับ ซึ่งเจ็บตัว
สุดๆ
สุดๆ ก็เก็บตัวกันตามๆไป นะครับ ส่วนวันนี้เราก็หมดเวลาแล้วจริงๆ ก็เจอกันอาทิตย์หน้านะครับ
ขอบคุณก่อน
สวัสดีครับ
Anticipation has a habit to set you up for disappointment in evening entertainment. But tonight there'll be some love. Tonight there'll be a ruckus, yeah, regardless of what's gone before. I want to see all of the things that we've already seen. The Larry girls hung out the window of the limousine. And cause it's fancy dress. And they're all looking quite forlorn in bunny ears and devil horns and how. Anticipation has a habit to set you up for disappointment in evening entertainment. But tonight there'll be some love. Tonight there'll be a ruckus, yeah, regardless of what's gone before. I want to see all.